วันนี้รถเข้าใหม่มาดูกันอีกคันหนึ่งนะ เสร็จแล้วมา Honda CR-V Gen 3 นะครับ เครื่อง 2.0 นะฮะ ขับ 4 นะครับ คันนี้นะ ดูข้างนอกกันก่อนนะครับผม คันนี้นะเล่มชุดโอนเป็นชื่อผมหมดแล้วนะครับผมรับประกันการโอน 100%นะฮะ ดูภายนอกกันก่อนนะ สีสวยทั้งคันนะครับผม ฟิล์มดีทั้งคัน นี่ล้อยาง ยางยังไม่ใหม่เลยดอกเต็มๆเลยแวะดูล้อยางก่อนจะได้ไปทีเดียวเลยนะล้อยางยางยังดอกใหม่เต็มๆเลยนะครับผมสวยเลยนะยางอาริซันปีอะไรเนี่ย ปี 23เองนะครับผมยางสวยๆนิ่มๆอยู่เลย ดอกเต็มทุกวงนะครับผมสวยนะ สีสันภายนอกสวยมาดูต่อ นะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย สวยอยู่นะ ฟิล์มก็ดำรอบคันแล้วนะก็ฟิล์มคาร์บอนนะครับผม อาจจะติดมาจากเจ้าของเดิมก็สวยดีอยู่นะครับผมเนี่ยไฟตรงไฟท้ายยังสวยอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผมนะ ไฟฟ้าใช้ได้ทุกจุดปัดน้ำฝนใช้ได้ทุกจุดนะครับเห็นไหมไฟตรงไฟท้ายยังสวยทรงรถยังสวยอยู่เลย ยางอาริซันรอบคันนะครับผมยางปี 23ได้ล้อยางใหม่ๆครบเลยทุกอย่างเลยนะครับเห็นไหม สวยดีอยู่นะ รอบคันนะเดี๋ยวเปิดฝาโปร่งให้ดู มาฮะมาดูห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆเลยนะฮะมา คันนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะคันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่แบตเตอรี่เบิกใหม่เลยนะเพิ่งเบิกใหม่เมื่อวานนี้เองใหม่ๆกิ๊กเลยนะครับแหลกไม่ดังนะครับเราทำอะไรไปแล้วมั่งเราทำเกียร์ให้เราเปลี่ยนเกียร์เซียงกงให้ใหม่เลยนะครับผมคันนี้เปลี่ยนเกียร์เซียงกงเปลี่ยนปั๊มน้ำแล้วก็เปลี่ยน ชุดลูกรอกดันสายพานนะครับที่มันเป็นปัญหาประจำของรถรุ่นนี้นะเรา service ให้หมดแล้วแล้วก็โช้คใหม่เซียงกงทั้ง4ต้นนะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนไม่มีปัญหาเรื่องเกียร์ไม่มีปัญหาเรื่องช่วงล่างเครื่องยนต์ปกติทุกอย่างไม่มีโค้ดอะไรนะครับผม cruise control มี cruise control ด้วยนะรุ่นนี้น่ะอีกอย่างหนึ่งที่มันดีก็คือมันเป็นเครื่อง 2,000 ขับ 4 แล้วก็มี cruise control ด้วยนะครับผมเนี่ยสติกเกอร์เดิมๆนะแตกลายงาแบบของแท้แบบนั้นน่ะถูกต้องเลยนะฮะห้องเครื่องเดิมนะครับไม่มีชนไม่มีอะไรนะแต่ว่าเปื้อนๆนิดหน่อยนะครับผม สวยใช้งานได้เลยนะครับผมไม่มี check engine อะไรนะครับผมแค่พี่ได้ เครื่องที่มันสมบูรณ์ได้เกียร์ปั๊ม ABS ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าเปื้อนหน่อยเขายังไม่ได้ล้างข้างในนะเพราะว่ารถมันก็ใช้งานรถผมก็ใช้เองเนี่ยแหละใจอู่ขี่ไปขี่มาขี่มาขี่ไป รับลูกส่งลูกพวกนั้นแหละครับผมก็ นะได้เครื่องเกียร์ได้เครื่องที่ดีเกียร์เซียงกงแล้วช่วงล่างเซียงกงหมดช่วงล่าง เปลี่ยน rack ลูกหมาก rack เปลี่ยนแล้วนะครับผมลูกหมาก rack เปลี่ยนแล้วปั๊มเกียร์ลูกหมาก rack ปั๊มน้ำตัวตั้งสายพาน โช้คเซียงกงโช้คทั้งโช้คทั้งสปริงทั้งเบ้าโช้คยกชุดมาเลยนะครับผมจากเซียงกงเบิกใหม่เลยทั้ง4ต้นนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวไปสตาร์ทให้ดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่อง เรื่องอะไรไอ้เฟืองท้ายน่ะ limited slip ของเขาน่ะนะเราเปลี่ยนน้ำมันให้แล้วไม่มีเวลาซื้อก่อนจะซื้อ CRV รุ่นนี้น่ะให้ไปลองขับก่อนนะครับผมถ้าจะซื้อคันไหนน่ะคือตอน เวลาเราเลี้ยวกลับยูเทิร์นกลับรถน่ะถ้าเกิดรถมันขืนขืนคึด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 อันนั้นน่ะรถเขาไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายเลยคันนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยหมดแล้วนะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู เห็นไหม ติดตึ้มเงียบเลยเครื่องไม่ดังวาล์วไม่ดังนะครับ เห็นป่ะสวยๆเลยไม่มีอะไร นะครับผมเนี่ยปกตินะอันนี้ไอ้น้ำมันมันดีดขึ้นมาจาก camshaft เฉยๆครับ ก็สวย นะครับครบแล้วคันนี้นะพร้อมใช้งานได้เลย ไปแดดร้อนแล้วไปดูข้างในกันดีกว่าปะ ก็ใช้งานได้เลยนะ เข้ามาข้างในเลยครับ เดี๋ยวพาไปลองขับกัน มาครับขึ้นมาเลยนะ แอร์ออโต้นะครับคันนี้นะจอ Android อ่ะจอ Android นะครับผม จอ Android แล้วคราวนี้มีกล้องถอยหลังจอ Android จอ Android รุ่นใหม่นะ touch screen ลื่นมากนะครับไม่หน่วงไม่อะไรนะนี่เห็นไหม จอ Android ก็อย่างดีนะครับผมแล้วเวลาใส่เกียร์ถอยหลัง ปุ๊บ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยทุกอย่าง ครบเซตนะครับผมสิ่งที่ควรจะมีให้หมดทุกอย่างแล้ว ถอยหลังปุ๊บ อ่ะไปเดี๋ยวขึ้นรถมาก่อนเดี๋ยวพาไปลองขับดูไปมาครับมาดูข้างในกันก่อนนะ มาเดี๋ยวไปพาไปลองขับอันนี้เอาอันนี้ปิดได้อยู่นะแต่ว่ามันติดอะไรกันไม่รู้นี่อันนี้ก็ยังดีอยู่ไปเดี๋ยวไปลองขับกันคันนี้เป็นเครื่อง 2.0 ขับ 4 นะครับ เกียร์ position เกียร์ตรงทุกเกียร์นะครับ ใส่เกียร์ D แล้วสิ่งที่คันนี้น่าสนใจก็คือว่าคันนี้เป็นเครื่อง 2.0 แต่ว่ามี cruise control นะดีนะของ2เครื่อง 2,000 ขับ 4 มี cruise control น้ำมันกินไหมไม่กินผมขับไปกรุงเทพอะตกกิโลนึงประมาณ2บาท83บาทอะ ประมาณ3บาทต่อโล เราไปกลับกรุงเทพ1,500 โลอะหมดน้ำมันไป 3,000 กว่าบาท 3,500 ประมาณนี้แหละ มันก็ประหยัดอยู่นะ วิ่งยาวๆก็ใช้ได้อยู่นะ คันนี้เครื่อง 2.0 มี cruise control นะครับเดี๋ยวพาไปลองทุกฟังก์ชันเลยนะ อันดับแรกดูที่จอกันก่อนมาจอเราใส่จอ Android อันนี้เราใส่ให้ใหม่เลยนะครับได้จอ Android 9 นิ้วนะฮะแล้วก็จอ Android แบบ touch screen แบบลื่นๆเลยเห็นไหม เล่น YouTube ก็ได้เล่นอะไรก็ได้หมดคราวนี้หลังจากจอ Android แล้วปุ๊บเนี่ยพวงมาลัยที่เป็น multifunction เนี่ยเราใส่กล่องเรามีสายแล้วก็ connect กับ พวงมาลัยได้นะครับสามารถ control จอน่ะผ่านพวงมาลัยได้เลยนะไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วไม่ต้องไปหา อะไรอีกแล้วนะฮะเราทำให้แล้วคราวนี้เสียงขึ้นลง นะครับเห็นไหม แล้วก็เลือกให้มันได้เลย เนี่ยรถมันครบแล้ว
มีคำเคียง
นะครับรถมันครบแล้วเนี่ยเห็นไหม กดพี่ก็กด search ได้เลยสะดวกสบายมากเลยนะครับคันนี้คุ้มค่ามาก สิ่งฟังก์ชันที่ 2 ก็คือ cruise control นะ เห็นไหม check engine ไม่มีนะครับรถคันนี้เลขไมล์238,000 กว่าๆนะไม่ได้กอไมล์นะครับผมไมล์ยังไงก็ไปอย่างนั้นเลยนะครับ หรืออยากได้ไมล์150,000ก็ได้นะมีเยอะแยะเลยนะครับส่วนมากเวลาซื้อรถมือสองนะไมล์150,000 160,000นะโอ้โหเพียบเลยนะ อยากกอแป๊บเดียวก็ได้ครับแต่ว่าเราไม่กอนะเราก็ขายอย่างนี้รถอย่างนี้ก็ขายอย่างนี้นะครับแอร์เป็นชุดแอร์ออโต้นะครับ CR-V Gen 3 ช่วงล่างจะตึงหน่อยนะไม่นุ่มไม่นุ่มไม่ย้วย Gen 1 Gen 1 นุ่ม Gen 2 ย้วย Gen 3 แข็ง Gen 4 แข็งน้อยลงมาหน่อย Gen 5 โอเคดี Gen 6 ยังไม่เคยลองนะ CR-V ที่ผ่านมือมา ก็ บอกตามนั้นเลยมาเดี๋ยวดู cruise control นะครับถ้าพี่จะใช้ cruise control นะสำหรับ CR-V Gen 3 นะ กด cruise control จึ๊กกดคำว่า cruise ทีหนึ่งแล้วก็ พอเราได้ความเร็ว สมมุติเดี๋ยวเราจะล็อกที่ 80 นะครับแล้วก็กดเซต ปล่อยเลยเดี๋ยวรถมันจะพาไปที่ 80 เองเห็นไหม คันนี้ฟังก์ชันทุกอย่างครบเลยใช้งานได้นะครับผู้ใหญ่ซื้อก็ได้วัยรุ่นซื้อก็ได้นะครับคนทำงานซื้อก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมวิ่ง 80 รอบเครื่องแค่พันกว่าๆเองนะ เห็นไหมรอบเครื่อง 1,600 วิ่ง100รอบเครื่องอยู่ที่ 1,900 ก็ประหยัดอยู่นะใช้ได้เลยเครื่องยังดีกำลังอัดยังดีหัวเทียนเปลี่ยนแล้วรถคันนี้เราก็ใช้งานปกติอยู่ service ให้แล้วเรียบร้อยทุกอย่างนะครับผม ก็ไม่มีอะไร นะ ใช้งานไฟไม่ออกตามแบบอ๋อออกว่าคันนี้นะนึกว่าไม่ออก เนาะ มียันหลวงพ่อให้ด้วยมีกระจกตรงนี้ ก็มีกระจกตรงนี้โอเคนะครบแล้วเบาะ Gen 3 น่าสนใจตรงไหน Gen 3น่าสนใจตรงที่ว่ารถมันไม่เก่าไม่ใหม่รถมันกลางๆนะครับราคาถูกแสนกว่าบาทพี่ได้ SUV ที่ขับ4แล้วก็ไปไหนก็ได้สมบุกสมบันก็สมบุกสมบันในระดับหนึ่งก็ได้ลุยน้ำท่วมอะไรก็ได้นะฮะแล้วก็จุดที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของ Gen 3 ก็คือเบาะหลังเขามันเอนได้เยอะนะเอนได้เหมือน Gen 1 Gen 2 เลย Gen 1 Gen 2 Gen 3 เบาะหลังเอนได้เอนแบบคนนั่งหลังอ่ะเด็กๆนะนั่งหลังเอนนอนได้เลยเอนไม่ได้นอนมากก็เอนได้ประมาณมากกว่า 45 องศาน่ะ เห็นไหม cruise control ถ้าไม่อยากใช้ก็กด cancel ออกไปนะครับ เดี๋ยวกลับรถก่อนนะฮะ เบาะหลังก็พับลงได้แล้วก็ เอนนอนได้เยอะกว่า Gen 4 เอนไม่ได้แล้วนะไม่รู้ทำไมเป็นอย่างนั้นเสียใจมากเลยที่บ้านใช้ผมใช้ Gen 4คันหนึ่งนะแต่ Gen 3เนี่ยกำลังดีรถไม่เก่าไม่ใหม่มากไม่เก่าเกินไปแล้วก็ราคากำลังดีนะครับ มีครบหมดแล้วสำหรับคันนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันดีกว่าไป ก็มาถึงตอนสรุปกันแล้วนะครับ ว่าคันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ สรุปก็เลยว่าพี่จะได้ CRV Gen 2 Gen 3 นะครับผมเครื่อง 2,000 ขับ 4 ขับเคลื่อน 4 ล้อ มี cruise control ด้วยนะครับผมพวงมาลัย multifunction control จอได้นะครับผมจอ Android 9 นิ้วครบแล้วกล้องมองหลังมีครบเลยนะครับผมในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเราทำเกียร์ให้เราเปลี่ยนเกียร์ของเซียงกง เราใช้ โช้คใหม่ 4 ต้นของเซียงกงนะครับผมทั้งโช้คทั้งสปริงทั้งยางเบ้าโช้คหลังไม่ย้วยนะครับผมสปริงแน่น ๆ เลยนะครับสปริงยังไม่ล้านะครับเรายกชุดใหม่ทั้งเซ็ตเลยนะครับปั๊มน้ำ แล้วก็ ลูกรอกดึงสายพานแล้วก็สายพานหน้าเครื่องหัวเทียนนะครับผมเช็ควาล์วเราทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับผมคันนี้พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะครับไม่มีปัญหาเรื่อง rack ดัง ไม่มีปัญหาเรื่องเกียร์พังนะครับผมก็ครบแล้วสำหรับ CRV Gen 3 นะฮะก็ข้างในก็เป็นเบาะหนังครบเลยนะไปดูลืมไปดูด้านท้ายหน่อยก็มาดูด้านท้ายลืมเมื่อกี้กำลังจะขายอย่างเดียวเลยลืมพาดูด้านท้ายด้านในนะนี่นะครับเขาก็เป็นเบาะหนังนะครับ ก็มีริ้วรอยการใช้งานตามปกติ ไม่มีปัญหาอะไรเบาะหนังยังไม่ขาดไม่อะไรนะครับผมก็ตามสภาพน่ะ เลขไมล์200,000กว่าเบาะขนาดนี้ถือว่าโอเคไม่น่าเกลียดนะ ประมาณนี้แหละนะเรามาดูข้างหลังกันต่อ อ่ะ คันนี้มีผ้าหลังให้นะครับผมโอ้มา ก็ยังบอกนะครับคันนี้ก็ใช้วันเสาร์อาทิตย์นะไปขี่ไปเล่นไปตกปลานะครับ ใส่ถังน้ำแข็งได้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเบาะหลังที่ชอบก็คือเบาะหลังเขาน่ะเขาเอนได้เยอะมากนะปกติเรานั่งนะเราก็จะนั่งประมาณนี้นะแต่พอมันเอนลงมาเนี่ยโอ้เอนได้เยอะมากเลยนะเด็กๆนั่งเอนหลังสบายเลยนะครับผมก็กว้างใหญ่นะเนี่ยใส่ถังน้ำแข็งได้แล้วก็ ใส่เบ็ดตกปลาน่ะแนวขวางได้เลยเบ็ด2ท่อนนะครับผมก็นี่ใช้ในงานได้ปกตินะครับผมก็ โอเคไม่มีปัญหาอะไร นะครับ สวยงามปกตินะฮะโช้คหลังก็ดีโช้คหลังก็ดีนะ เห็นไหมดีดแรงเลยนะ ต้องจับไว้หน่อยนะครับโช้คกับปิดเปิดได้ปกติเลยมาก็สรุปจบแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้ CRV Gen 2 เครื่อง 2.0 ขับ 4 Cruise Control มาพวงมาลัย multifunction มีจอ 9 นิ้วนะครับผมแล้วก็ เล่มชุดโอนเป็นชื่อผมแล้วนะครับผมรับประกันการโอน 100%ยางสภาพยังดีมากเลยยางแบบดอก 90% อ่ะยางยังดีเลยไม่ต้องเปลี่ยนเลยพี่ใช้ไปอีกเลย 3-4 ปียางชุดนี้โคตรคุ้มเลยนะครับผมแล้วก็เกียร์ใหม่แล้วปั๊มน้ำใหม่แล้วสายพานหน้าเครื่องใหม่แล้ว โช้คใหม่แล้วสายพานลูกรอกโช้คใหม่โซ่ไอสายพานลูกรอกสายพานใหม่แล้วนะครับผมก็ครบแล้วสำหรับ CRV คันหนึ่งพี่ซื้อไปพี่ไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้ว ใช้งานได้เลยนะครับผมราคาที่เราตั้งขายคือ 168,000 บาทนะครับผมราคานี้ไม่แพงไม่แพงเลย160,000พี่ได้รถแบบนี้พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะครับผมไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วจอเจอกล้องถอยหลังมีให้ครบหมดแล้วเอาไปขี่อย่างเดียวเลยนะครับผมก็สนใจก็ทักมาแล้วกันคันนี้สวยๆนะครับครบจบแล้วนะพร้อมขายแล้วนะครับผมก็ทักมาแล้วกัน ก็มีอะไรก็ แล้วก็ภาษีเขาเป็นมิยอ68นะ ถ้าไม่ต่อราคาผมรุนแรงมากนะเดี๋ยวผมต่อภาษีให้เป็น69ให้เลยนะอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ว่าพี่ไปโอนเองนะเดี๋ยวผมออกชุดโอนให้นะครับผมรถมันเป็นชื่อผมอยู่แล้วนะถ้าไม่ต่อกันรุนแรงเยอะๆนะเราจะต่อภาษีให้เพราะว่าค่าต่อทะเบียนต่อภาษีก็จะประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับผมก็เดี๋ยวเราจัดการให้ส่วนนี้นะครับผมก็มีอะไรก็ทักมาแล้วกันครับผมใครสนใจคันนี้ก็รีบจองแล้วกันขอบคุณมากครับ